สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมโอ๊ตลัทธีครับ แล้ววันนี้ผมมีเบื้องหลังละครมาฝากไปชมกันเลยครับ
กรงน้ำผึ้ง อี พี แปด คืนนี้เมื่อคุณนายน้อยต้องมาเป็นเถ้าแก่สู่ขอแพรพิสุทธิ์เพื่อแต่งงานกับพระเอกบอกเลยว่าทั้งเจ็บทั้งจุกคู่พระนางตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่มีอีกคนที่ดูจะไม่ยอมจริงจังก็คือหนุ่มเกรซพลค่ะบุกมาอาละวาดจะขวางการสู่ขอครั้งนี้ให้ได้จนเวียศุกลวัฒน์ต้องใช้กำลังห้ามกันเลยซึ่งเบื้องหลังสองหนุ่มเขาต้องมีบู๊กันเล็กน้อยแหมงานนี้คนที่สวยสุดก็ต้องยกให้สาวสกายมาเรียที่ขอแซวตัวเองค่ะว่าหนุ่มๆรุมแย่งแล้วค่ะ
ก็เห็นเห็นเขานิ่งๆแต่เราก็เข้าข้างตัวเองว่าเขาต้องดีใจแหละ
ใช่
ใช่เขาอาจจะเป็นคนที่เย็นชาแต่เขารักเราแน่นอน
ใช่ ใช่
เลือกไม่ถูกเลยอะค่ะจริงๆหนักใจมากเลยอะค่ะทุกคนก็แบบว่าจะแย่งเราอย่างเดียวเลยเราก็แบบเฮ้ยเลือกทั้งสองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งอะจริง
ตื่นตื่นนะ คนดูก็จะงงครับว่าสรุปแล้ว
ๆ งงจริง
ใคร
คนเล่นก็งง
ใช่สรุปแล้วผมว่า ใครจะลงเอยกับใครนี่คือดูไม่ออกเลยครับเรื่องนี้
ปวดไปหมดเลยเมื่อกี้ ไปสั่งสอนเขาบอกไอ้เนี่ยมันมันหลอกผู้หญิงอะเอ้ยผมก็จะไปซัดเลย เรียบร้อย ดีแล้วนะเขาไม่หักขงหักแขนเรา
ส่วนฉากนี้เกิดเรื่องใหญ่ที่โกดังรังนกซะแล้วค่ะเมื่อมีคนมาลอบวางเพลิงงานนี้ทุกคนก็ต้องมาช่วยกันตามหาคนร้ายบอกเลยว่าตอนนี้สงสัยกันเองซะแล้วอ้าวแฟนๆดูแล้วลองเดาตามกันนะคะว่าใครเป็นคนร้ายก่อเหตุครั้งนี้กันแน่ว่าแต่ฉากนี้ไม้นนทพันธ์และพี่บีธีรพงศ์ต้องลุยเข้าไปในโรงงานที่ทีมงานเซตฉากไฟไหม้ควันขโมงกันสองคนเป็นยังไงบ้างคะ
สมจริงมากครับตอนนี้ยังมีแบบควันขโมงชงเฉงอยู่ข้างในเลยครับตอนนี้ก็ต้องใส่แมสสองชั้นนะครับชั้นนี้เอาไม่อยู่เป็นประจำเลยครับเพราะว่าเตียวซกเขาเขาก็จะเป็นคนที่แบบขวางขวางแบบนี้ครับแล้วก็ตอนนี้เขายังจับไม่ได้ว่าใครเป็นคน ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
คะอย่างหนูเหรอคะ
ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่
เรื่องราวเริ่มเข้มข้นครับผมเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยครับ
ส่วนข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิงตอนนี้ของติ๊กเจษฎาพรผลดีที่จะ comeback กลับมาร่วมงานกับช่อง เจ็ด HD อีกครั้งในบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเห็นงานนี้ spoil ให้เบาๆว่าแฟนๆต้องว้าวแน่นอนค่ะพี่ติ๊กจะมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยตัวเองในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ติดตามการสัมภาษณ์แบบสดๆของพี่ติ๊กได้ทางไลฟ์แฟนเพจ Ch7HD และ Ch7HD Entertainment ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
และช่วงนี้พักกันสักครู่ครับกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าครับกลับมาช่วงนี้ครับโอ๊ตมีความเคลื่อนไหวของนักแสดงช่อง เจ็ด HD มาให้ชมไปชมกันเลยครับ
ถึงเวลาเสือผงาดแบบสุดเสียงแล้วค่ะ เพราะล่าสุดละครหุบพญาเสือเรตติ้งแรงได้ใจแฟนๆ สูงถึง หกจุดสอง กับความสนุกแบบครบรสทั้งแอคชั่นดราม่าสลับไปกับความโรแมนติกและคอมเมดี้ทำให้เรตติ้งดีไม่เคยแผ่ว งานนี้ออฟชนะพล เกรทพัสสิตาและทีมนักแสดงฝากขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การตอบรับละครหุบพญาเสือเป็นอย่างดีค่ะ
เราขอบคุณแฟนๆละครนะครับที่ให้การต้อนรับละครเราอย่างดีมากๆเรตติ้งก็เป็นที่ประทับใจหายเหนื่อยครับถูกใจทุกๆคนนะแล้วก็ละครกำลังสนุกเลยนะก็มีหลายๆอย่างที่รอเฉลยรอให้เห็นว่ามันปมมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราถ่ายไปแล้วแล้วเราได้มาดูพร้อมๆกับคุณผู้ชมเรายังรู้สึกว่ามันสนุกเลย
ผมฉลองล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับละครของเราเนี่ยถือว่าได้มาเล่นเรื่องนี้ก็ถือว่าเราก็มีความสุขแล้วมันก็ปังตั้งแต่ตอนที่เราได้ได้ทำงานแล้วเราก็สนุกกับมัน
ติดตามมาต่อไปนะครับว่าบทสรุปของแต่ละตัวละครเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมพญาเสือครับ
บอกเลยว่าความแค้นกำลังจะถูกสะสางใน สาม ตอนสุดท้าย ศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้เท่านั้น ใครคือจอมโจรแพรแดงที่ทุกคนกำลังตามหา และความรักของคู่พระนางจะลงเอยยังไง ติดตามได้ในหุบพญาเสือค่ะ ส่วนละครปางเสน่หาก็พร้อมมาสานต่อความปังแล้วค่ะ กับบทบาทใหม่ของออฟชนะพลที่เรื่องนี้จะมาส่งต่อลีลาบูให้กับหนุ่มโก้วศินทร์เรื่องนี้โก้โชว์แอคชั่นแบบเต็มกำลัง สองหนุ่มมาเทจะมาพร้อมหนึ่งสาวมาดมั่นแม็กกี้อาภา และหนึ่งวิญญาณสาวพิงพลอยประภาวดีกับภารกิจลับ ที่กำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นภารกิจหัวใจ ตัวอย่างชุดใหม่คอนเฟิร์มแล้วว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เราจะได้เจอกับพวกเขาแน่นอนค่ะ
โหมีคนรอดูเยอะเราก็ยิ่งตั้งใจมากขึ้นอีกจากที่ตั้งใจมากอยู่แล้วนะครับ
ตั้งใจแบบคูณสิบคูณสิบ
ตั้งใจโอ้โห
คูณร้อยคูณพันคูณหารคูณไปเลย
เออไม่หารเลย
อ๋อโอเค
ตัวเตชิตเนี่ยบูเยอะเลยฉากที่มีบูเขาจะต้องมีผู้กำกับที่เป็นสำหรับทำคิวบูอีกคนนึงใช่ไหมมาที่กองอ่ะผมเห็นหน้าพี่เขาทุกวันเลยครับ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะบางเสน่หานะคะเวอร์ชันนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะแล้วทุกคนก็คาดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่า ไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่แล้วแน่นอนค่ะ
ไม่เหมือนเลยจ้า
ผมว่าไอ้เรื่องบทมันมันมันสนุกอยู่แล้วเนาะเรื่องนี้สนุกอยู่แล้วแหละแล้วมันมีความแตกต่างจากเรื่องที่แล้วผมชอบแบบนี้ดีกว่า
บทสนุกค่ะ
มันกว่า
ชอบโดนด่า
ชอบโดนด่าชอบได้เถียงได้แบบต่อปากต่อคำผมว่าสนุกดีไม่ต้องแบบส่งแค่แววตาแค่แบบอึดอัด
แล้วงั้นเดี๋ยวหนูส่งไลน์ไปด่าเพิ่มอีก
ไลน์ไปด่าทำไมล่ะ
<laughs> ชอบโดนด่าไง
คิดอะไรพูดอย่างนั้นเลยคือมันต้องแบบต้องเฉือนกันด้วยคำพูดต้องเอาชนะด้วยคำพูดอะไรเงี้ย
ใช่ ก็อยากจะฝากคู่ของเราด้วยนะคะ ให้ติดตามค่ะ บางเสน่หาค่ะ
และตอนนี้นะครับโอ๊ตก็มีทั้งเคหาดนางคอยและก็รักแท้แซ่บหลายที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับยังไงก็ฝากละครทั้งสองเรื่องนี้ด้วยนะครับวันนี้เส้นทางบันเทิงหมดเวลาแล้วโอ๊ตต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.